สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ลาวันนี้ลาไลฟ์พี่ๆเร็วหน่อย อันนี้ก็ มาถึง โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเอ้ยโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งถนนทุ่งปอเทืองนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านบะแล้ว พาพี่ๆมาชม บ้านบะมาชมทุ่งปอเทืองนะคะ
พี่เมธแขกมาจาก ขี่จักรยานมาเที่ยว
ผู้ใด
นี่
พ่อใหญ่รุ่นเนี่ยนะ แขกมาจากโอ้ย สะอ้อนเนาะ โอ้ย นี่ทีมหนึ่งก็ถ่ายรูปไปนะคะ ทางหนึ่งก็ปั่นจักรยานไปนะคะ ไปทางไหนคะ
มาเที่ยวปอเทืองครับ
มาเที่ยวปอเทืองนะคะปอเทืองชุมชนตำบลบะ โอ้ยพ่อเรามานั่งจีบกันไปไปฟาวฟาวฟาวเลย
แม่น้อย
อ๋อผู้บ่าวผู้สาว
ผู้หญิงนั่งซ้าย ผู้ชายนั่งขวา
อะไรเนี่ย
ถอดเม็ดได้ไปยังเอา
ใส่เม็ดนั่นแหละ นั่นเลยคุย เออสลังเฮ เอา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 มือเอาปลายมือให้ชนชนกันเออ
เอามือกลมทำไมไม่กลม
โค้งโค้งให้มันเออเออนั่นอ่ะแคปได้แคปค่ะฝากพี่พี่แคปแทนนะคะถ่ายคลิปอยู่
ไหนป้ายชื่อบ้านเอ็นมาไม่เห็นชื่อบ้านอยู่
ไปแล้วถ่ายแล้วทุ่งปอเทืองชุมชนตำบลบะ แล้วแล้วตอนนี้คือแสง แสงอาทิตย์กำลังสวยมากเลยนะคะอาทิตย์กำลังตกเลย อ่ะสลังเฮสลังเฮ อ่ะสลังเฮ จีดแคปได้แคปค่ะเอ้ย
แสงกำลังดีเลย
เอ้ยเบื่อ
มิ้นมิ้นไลฟ์สดเหรอ
ถ่ายคลิปสิ
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
สวัสดีครับ
ซี ช่อง Kaewta Family นะคะ วันนี้
ค่ะ
มาเที่ยวบ้านยายต้อย
วันนี้หนีแก้วตามาเที่ยว ปอเทือง
พา เอฟ ซี น้องแก้วมาเที่ยวทุ่งปอเทือง
เดินไปทางนู้น
พอละวะมันลุยปอเทืองเขามันสิมุนเหมือน
บ่มุนมีหมองอยู่
เขาไปเฮ็ดทางยางเนาะ ให้แม่ลุยผู้เดียวไปจะมันเสีย
มีต่อยเล่าอันนี้บ่เป็นหยังพี่น้องเล่าเล่าไปได้หมด เป็นยังไงสวยไหมคะ
สวยมา
ชวนเอฟ ซี มาถ่ายรูปใช่ไหม
ชวน เอฟ ซี มาถ่ายรูปค่ะ บ้านแก้วตา
อะไรนี่บอกรักให้ก้องโคก โคกสะอาด บอกรักให้ก้องโคกฮังนะโคกสะอาดโนนแคนวาซานวู ตะโกนตะโกนบอกรักกันให้ก้องโคก สลางเฮ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ mini heart mini heart เออนานเออ เอาหนึ่งสองแชะแชะแชะ นั่นนะต่อยเชิญค่ะ โอ้ถนน
เอายังไม่ได้แชร์ให้เลย
ถนนเส้นนี้นะที่ที่น้องแก้วเคยเคยเดินสมัยตอนเด็กๆนี่ถ้าเอาถ้าเอาแก้วมาเดินนี่สงสัยมุนไปเลยมุนอุ่ยปุยแท้ๆละกุ
เอาไหมเอาไหม
ปอเทืองนี่ ฝั่งทางด้านนี้เนี่ยอาจจะยังไม่บานนะคะพี่ๆไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็บานนะคะ แต่ว่า ฝั่งที่คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปอยู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ดอกปอเทืองกำลังสวยเลยค่ะ
พี่มิ้นขับรถไปเด้อ
ขับรถไปไหน
ขับรถไปบ้าน
ใครขับเป็นโอ้พ่อพูดไปเรื่อย
เขาก็หัดหัดขับไป
น้าต่อยเป็นพรีเซนเตอร์ คู่กับแม่ต้อย
เอาเอากระโดดหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระโดดไม่ได้เดี๋ยวเหยียบต้น เออ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เย่โอ้สนุกสนาน ม่วนไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากระโดดกระโดด เอามือแบบนี้แหละ
เออเอา
ขึ้นเสาเลย เบิ่งเอา
สวยงามมากเลยค่ะ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะคะ มีก็ต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ